ซึ่งการเดินโชว์รอบนอชุดสวยงามรอบนอเป็นอยู่เมื่อการประกาศผลนะครับ ผู้เข้ารอบสามท่านสุดท้ายนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะตบมือตามจังหวะด้วยได้นะครับ เออเออ ซึ่งการเดินโชว์รอบนอชุดสวยงามรอบนอเป็นอยู่เมื่อการประกาศผลนะครับ ผู้เข้ารอบสามท่านสุดท้ายนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะตบมือตามจังหวะด้วยได้นะครับ ซึ่งไปอยู่รอบน้อยเพลงว่าการไปรอผลคะแนนนะฮะจากคณะกรรมการเพื่อจะประกาศประกาศครับไปชูสองล้านเพื่อเราชี้ชูที่อีที่ออที่เบนะครับที่อีก็รางวัลนะครับก็เป็นกับเตาจอลูกกุดและเตาตุงพระเจ้ามงสำล้านสุภาวดีพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้รองชนะเลิศชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้เงินรางวัลสองหมื่นบาทนะครับพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้นะครับรางวัลชนะเลิศรองอันดับสองนะครับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทพร้อมสายสะพายและช่อดอกไม้นะครับพร้อมหรือยังครับกับผลประกวดครับผลประกาศ <laughs> กับผลนะครับคะแนนนะที่จะประกาศเข้ารอบสามท่านสุดท้ายครับมาแล้วนะครับนะครับช่วยขอทางให้กับกรรมการด้วยครับมิตรมงนะครับคุณวันทานะครับสืบทายาทหรือเรามอนะครับเสียงย นะครับ มิสม้งไทยแลนด์สองพันสิบเอ็ดครับ เห็นไหมฮะนี่เป็นรุ่นพี่นะครับขอบคุณครับโอ้ผมก็เป็นเขาฮะ นี่คือผลรางวัลครับไม่มีเปลี่ยนมือนะครับ ขอบคุณครับ รางวัลสามท่านสุดท้ายนะครับ อยู่ในมือผมแล้วนะครับ หลังจากประกาศสามท่านสุดท้ายที่ประกาศท่านใดนะฮะให้ก้าวมาหนึ่งข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับอีกเจ็ดท่านก็คงขอเชิญไปพักผ่อนด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ ถามคำถามกับผู้เข้ารอบทั้งสามท่านต่อไปนะครับ ครับ ผู้เข้ารอบ นะครับสามท่านสุดท้าย ท่านแรกนะครับหมายเลขแรกที่จะได้เข้ารอบเป็น สาวงาม สามคนสุดท้ายนะครับได้แก่ แก่ ไม่มีสาวนะได้แก่ หมายเลขหนึ่งครับ เชิญข้างหน้านะฮะ และผู้เข้ารอบสามท่านสุดท้าย คนที่สองครับ ได้แก่ หมายเลขเลข ห้า เลขเลข สิบครับ หมายเลขสิบครับท่านที่สองครับผู้เข้ารอบคนที่สองครับและผู้เข้ารอบ คนสุดท้าย นะครับเป็นสามท่านสุดท้ายที่ได้เข้ารอบนะครับได้แก่ สาวงามหมายเลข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  หมายเลข หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ นะครับซึ่ง ผลประกาศออกมาแล้วนะครับว่าผู้ที่ผ่านเข้ารอบสามท่านสุดท้ายนะครับได้แก่หมายเลขหนึ่งหมายเลขเจ็ดและหมายเลขสิบครับ เพียงแต่ผมประกาศสลับเท่านั้นเพราะเราเชียร์หมายเลขเจ็ดกันไป ครับผมยินดีกับน้องทั้งสามท่านนะครับที่ได้เข้ารอบสามคนสุดท้ายนะครับส่วนน้องเจ็ดท่านนะครับเชิญพักผ่อนด้านหลังครับ ไม่ย่อท้อนะครับสู้ต่อไปนะครับน้องเจ็ดท่านนะครับเชิญด้านหลังครับ สู้ต่อไปนะครับมีเวทีให้เราก้าวนะครับเราจะ ขอให้น้องทุกคนประสบผลสำเร็จในเส้นทางแฟชั่นนะครับ ไม่แน่นะครับอนาคตนะครับน้องเหล่านี้จะได้ไปเดินอยู่บนพรมแดงนะครับ น้องอีกสามท่านนะฮะที่ได้เข้ารอบเราในอยู่ข้างหน้านะครับ ทุกวันฮะอ๋อน้องเขาเดินโชว์นะครับเราจุดไม้หน่อยนะครับ ผู้เข้ารอบสามสุดท้ายครับเพื่อมาชิงตำแหน่ง ธิดาม้งเก่งน้อยประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เพราะมันมานี้ค่ะไม่ใช่เดิน นี่ค่ะ อันนี้ค่ะใช่ไหม ครับอ๋อน้องเขาเรียนโทครับ หน้าตาเลยครับ ยังไงก็สวยอ่ะ ยังไงก็น่าจะได้ที่หนึ่งถึงสามคนเลย กรรมการครับเอาเอาเงินรางวัลมาบวกแล้วหารสามได้ไหมครับ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กติกาคือกติกาครับกฎคือกฎครับ ผมขอคำถามครับ ขอคำถามครับ นะครับคำถามในรอบนี้นะครับ น้องสามท่านถอด ครับ เอ่อ คำถามนะครับมีเพียงคำถามเดียว แต่ทุกคนตอบ นะครับตอบคำถามนี้คำถามเดียวนะครับ เมื่ออีเรารู้ น้องเน่ซื้อนะคำถามน้องเน่ซื้อเดี๋ยวชี้ใช้ดอลลาร์เต้คำถามเนาะเต้ทีละคนนะครับ ให้ลาได้ออกไม่ใครจะตอบก่อน <laughs> อ๋อหมายเลขหนึ่งนะฮะ คำถามครับในรอบสามคนสุดท้าย มีคำถามเดียวครับทุกคนตอบคำถามนี้นะครับ เออคำถามถามว่าภาษาไทยนะ ค่ะ ครับ แล้วคณะผู้จัดบอกว่ากระซิบมาว่าก่อนชัดเติมเดียว ให้หนอนจอตัวตุงนอนหมอจริงๆอ้อตุงดาเลยเจอพวกเททาอะไรจีพูดหนอเทียนะ <laughs> เพื่อไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ คำถามครับ น้องนี่มาเดีย ครับ พร้อมไหมครับ คำถามนะครับ ถามว่า หากพูดถึงชุมชนม้งเข็กน้อย สามคำแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรเพราะอะไร นี่คือคำถามภาษาไทยแต่ต่อไปเป็นภาษามงและให้ตอบเป็นภาษามงนะครับ ย่อยทอเปลุหลอมงเคเม เปหลอ ลุเออโทษทีนะโทษทีครับเขาไม่เว้นวรรคให้ผมเลยอ่ะ โทษทีฮะย่อยทอเปลุหลอมงเคเมเปหลอลู ปัวก็สาจอเถ่า เถ่ายอดาจี ก็สาจอเธอเธอยอดาจีเทียหวีดีจาก็เทียลีใช้เปหลอ ลูเต ด้วยหนึ่งที ย่อให้จอเปหลอลูมงเคเม เปหลอลูอวย ก็สาจอเธอเธอย่อดาจีเทียหวีดีจากก็เทียลีเอ่อสาเปหลอลูเต
Có nhớ rong, cú xa cho bé lò lù no, có nhớ rong, vì hệ tia có no do vì tia cú nông cho có nhớ rong no cú xả tao cú sánh tao hệ tia, cú xả tia no có nhớ bộ rong, có lú ninh rong li tia, có bảo mua kế mua máu mua nghênh, vì hệ tia bé lú mông lú ninh, giờ thảo sinh trí chỉ hai quý ti, tù lo tù giàu, lo sinh trí vấn đề ở chủ hệ tia có bộ nhớ rong. Cú xả tia bé lò lù no do bé lò lù bé hải ninh mông, như ở chủ sĩ hải vấn đề thảo sinh trí trí mua, 我上到。
Tụi mày lấy nó coi thì bây giờ lùi nó thấy giờ lo lùi thì có bộ nhà trongแต่ฉันเราคุณจะจีตรงนี้นะ ทอเจอตัวหมายเลขตัวสี่หมายเลขชา ตัวหมายเลขชาเราจะตุนใจ ป้ายังเสียงเล่า เอ่อ นี่เสาช่วงให้แต่ดูตัวนูรอ สาจอมาจะ เจอตูตู้เจ็บไปที่ผู้เฒ่าสีแข้งติดไปรอพี่เจ้าเลยเทีย แต่ชีมาเยอะตัวชายเลยจีตอกกาถอนหนึ่งจ่ายเพื่อเอามุนต่อหัวใจเจ็บจีลงใช้นาเตี้ยใช่ไหมอ่ะ พร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับ คำถามครับ หากพูดถึงชุมชนม้งเข็กน้อย สามคำแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรเพราะอะไรครับ และก็ภาษามงครับลูมง ย่อให้จอเป้ลอลูมงเคเมเป้ลอลูวัวก็สาจอเท่เท่ ย่อดาจีเทียบีลิจา ก็เทียลิสาจอเป้ลอลูเตอ น้อยหนึ่งจี ย่อให้จอเป้ลูรอเคเม เป้ลอลูวัวก็สาจอเท่เท่ย่อดาจีเทียบีลิจาก็เทียลิสาจอเป้ลอลูเตอ
แต่กูตู้เข่งกูสาไฮเตียเปลอลัว กูปอเขาเป็นลูกแค่เมนามากูสาจอกูสาจอเปลอลัวไฮเตีย หล่อเจชา จีไฮ เอ่อที่กูสาไฮเตียเปลอลูนอย่าเปลอลัวกูสาจอวันเด วิยาไฮเตียจีไฮชาเปเจ้าจีไฮจอ เอ่อลูกหอเพียตื้อหล่อจอลูจอตื้อแล้วยิ่งสาตัวโอเคหล่อเจนจอเปญอจะเขารู้จอแค่เมนอซื้อ ชัวเล่งชัวตัวญอจอแต่รู้จอ จียอนแต่รู้แค่เมนอแล้วยิ่งสาตัวกงจอเปหล่อเจเขารู้แค่เมนอ ว่าจังดาว
กูว่าเทตัวจอกเกษาเท่หรอเรื่องการรู้เตะเท่ เนี่ยมุ่งยังเกษาที่เที่ยนะ อ่ะถอยเจ้าตุนชัยไม่เล่นเก่า Thov chaw koj tus ntxhais mas leej kaum ờ yog cho chị tao yog xẻng cái chi lời bây giờ tao chiếu cha là à một cái thế thì của xe tôi bóng ta rồi sáng một khẩu là chạy dân xài à sáng một sai là chỉ giao giaoเลยเที่ยไม่สามใช้แต่อยู่ถึงเราเลยเที่ยแต่พร้อมไหมครับอื้ออยู่ไหมขอให้น้อยพยายามให้ก่อนน้องหูสะอื้อพร้อมไหมครับคำถามนะครับหากพูดถึงชุมชนม้งเข็กน้อยสามคำแรกที่คุณนึกถึงคืออะไรเพราะอะไรนะต่อไปเราหลุลุงหลุมงย่อให้ต่อไปรู้หลอมมงขี้เมไปรอหลู่ว่าก็สาจอเท่าเท่าย่อได้ทีเทียวีจาก็เทียสาต่อไปรอหลู่เตอนุ้ยหนึ่งสีย่อให้ต่อไปรอเข้เมไปรอหลู่ว่าก็สาต่อเท่าเท่าย่อได้ทีเทียวีจาก็เทียลีใช้เออใช้ต่อไปรอหลู่เตอ
Bé lo lù và của xã cho của xã cho tí ninh rong hay rong cáiใจยังเก้าเทียนชัยว่าสิรู้วีไอเตียไปรู้จอแค่เมเมื่อตีนิ่งอัวสิรู้เทียนให้รู้จงโอเคเทียไปมอเกใจจงเก้าเหงมูหรือขอเราหรือเป้าเตียไปยอมพงเกเม โอจอนดาว
เออพวกเทเราเราจะใช้ไปต้นจากเที่ยวไปเราพูดถึงที่เสียที่นี่เสียนั้นพูดถึงนั่นดอลูกเสียนะเหรอไปเราอยู่เที่ยวแล้วมูเอ่อพักผ่อนชิวช็อตเพชรนะจะเลยช็อตเพชรเพื่อไปรอผลคะแนนนะหลังจากรอพี่ยอไปรอที่ไปต่อลูกตู้หูเก้านะซึ่งไปอยู่เรา.